สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเนาะจ้ะ มื้อนี้แนนซี่ก็เอาวิวบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา ผ่านระเบียงบ้าน มาฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้ะ แนนซี่ก็มานั่งแกะกินถั่วนั่งแกะถั่วเนาะจ้ะ อยู่ระเบียงบ้าน ระหว่างที่แกะถั่วไปนี่ก็ เอาสาระความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝาก พี่น้องทุกคนเนาะจ้ะ มาเว้าเรื่อง ถั่วนี่ล่ะจ้ะ ถั่วนี่ก็มีชื่อเสียงเรียงนามว่า พิสตาคิวเนาะจ้ะ พิสตาคิว หรืออีกชื่อหนึ่งว่าพิสตาชิโอเนาะจ้ะ ลักษณะของถั่ว จะเปลือกแข็งจักหน่อยเนาะจ้ะ ใน วิดีโอนี้แนนซี่ซื้อมาแบบสำเร็จรูปเพิ่นคั่วใส่เกลือมาแล้วเนาะจ้ะ ถ้าจะกินถั่วให้ได้สุขภาพที่ดี ไม่ควรคั่วใส่เกลือนะจ๊ะ ไม่ควรกินแบบคั่วใส่เกลือเนาะจ้ะ เพราะว่าจะได้รับสารจะได้รับร่างกายเราจะได้รับ โซเดียมหลายเกินไปเนาะจ้ะ หรือคั่วใส่เกลือแบบเพียงเล็กน้อยเนาะจ้ะ ถั่วนี่ก็ดีมีประโยชน์เนาะจ้ะ มีสารอาหาร ให้พลังงานที่สูงเนาะจ้ะ ประโยชน์ ประโยชน์ของถั่ว และสารอาหารเนาะจ้ะแนนซี่ก็ขออนุญาตเว้าถึง สารอาหารจากถั่วพิสตาชิโอก่อนเนาะจ้ะ ว่ามีหยังแหน่เนาะจ้ะ ถั่วขนาด ขนาดร้อยกรัมเนาะจ้ะ ถั่ว ถั่ว พิสตา ชิวนี่จ้ะดิบนี่ขนาดร้อยกรัมมีสารอาหารเนาะจ้ะ ให้พลังงานเนาะจ้ะ ให้พลังงาน ห้าร้อยหกสิบกิโลแคลอรี่เนาะจ้ะ มีสารคาร์โบไฮเดรตนำเนาะจ้ะ แนนซี่บ่ขออ่านเป็นตัวเลขเนาะจ้ะเนาะ อ่านเอาแต่ ชื่อเพิ่นซะเนาะจ้ะเนาะ น้ำตาลเนาะจ้ะ ไฟเบอร์โปรตีนและไขมันเนาะจ้ะ ไทอะ ไทอามีนหรือวิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง และก็วิตามิน บี หก เนาะจ้ะ แคลเซียม โพแทสเซียมเนาะจ้ะ ฟอส ฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัส ถ้าอ่านผิดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะพี่น้อง ซิงค์แมกซีเนียม แมกนีเซียมเนาะจ้ะ โอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะ แมกนีเซียม แล้วก็แมงกานีสเนาะจ้ะ แล้วก็เหล็ก อันนี้คือสารอาหารจากถั่วเนาะจ้ะ พิสตาชิโอเนาะจ้ะ ขนาดร้อยกรัม แล้วนั่น ประโยชน์ของถั่วก็มีเนาะจ้ะ มีทั้งโปรตีน ไฟเบอร์ สารต้านทานอนุมูลอิสระนะจ๊ะ สารต้านทานอนุมูลอิสระ รวมถึงวิตามินและแร่ธาตุเนาะจ้ะ ต่างๆ ถั่ว ถั่วยังมีวิตามินเนาะจ้ะ บี หก มากที่สุดเลยเนาะจ้ะเนาะ กะมีแค่ มีคือ เอ่อ อิหยังก็ให้ ให้คอ คอเลอรี่ต่ำเนาะจ้ะ แคลอรี่ที่ต่ำลดความเสี่ยงของมะเร็งเนาะจ้ะ ป้องกันไม่ให้เซลล์ในร่างกายเราเสียหายเนาะจ้ะ บำรุงสุขภาพตา เช่นโรคจอประสาทตาเสื่อมหรือต้อกระจกเนาะจ้ะ กระตุ้นการทำงานระบบทางเดินอาหาร เพราะเขามีไฟเบอร์สูงเนาะจ้ะ โปรตีนก็สูง ช่วยลดน้ำหนักเพราะมีไฟเบอร์และโปรตีนสูงเนาะจ้ะ ช่วยให้อิ่มท้องได้นานเนาะจ้ะ เราจะทานอาหารได้น้อยลงเนาะจ้ะ อันนี้คือประโยชน์ของข้าเจ้าเนาะจ้ะ ปริมาณในการกินต่อมื้อเนาะจ้ะ ก็บ่ให้เกิน สี่สิบเก้า เม็ดหรือ หนึ่งจุดห้า ออนซ์เนาะจ้ะ หรือ สี่สิบสอง กรัม แล้วก็ไม่ควรเกิน สอง ออนซ์ หรือ ห้าสิบหก กรัมต่อวันเนาะจ้ะเนาะ ข้อควรระวังในการกินถั่วก็คือที่แนนซี่บอกข้างต้นเนาะจ้ะว่าถ้าให้กินแบบได้เพื่อสุขภาพก็กินแบบไม่คั่วใส่เกลือเนาะจ้ะ เพราะจะเฮ็ดให้ร่างกายเราได้รับโซเดียมหลายเกินไปเนาะจ้ะ ทางที่ดีก็ถ้าอดบ่ได้ก็ใส่เกลือจักเล็กน้อยเนาะจ้ะ บ่ต้องใส่หลาย อันนี้ก็เว้าถึงสำหรับคนที่แพ้เนาะจ้ะ อาจจะมีคนที่แพ้ถั่วชนิดนี้เนาะจ้ะ อาการแพ้ก็จะมีแบบริมฝีฝีปากใบหน้าหรือลำคอบวมเนาะจ้ะ อาการแพ้คันในช่องปากหรือริมฝีปาก ผิวหนัง ผิวหนังเราจะมีผื่นสีแดงเนาะจ้ะ อาการคลื่นไส้อาเจียนแล้วก็ปวดท้องหรือท้องเสียเนาะจ้ะ อาการแพ้ถั่วของแต่ละคนเนาะจ้ะ หรืออาจจะรู้สึกบ่สำบายตัว อ่อนเพลีย เป็นไข้ หายใจลำบากเนาะจ้ะ สำหรับหายใจลำบาก อาการที่รุนแรงเนาะจ้ะ แนะนำให้ไปพบคุณหมอเนาะจ้ะทันที อาหารพืชทุกอย่าง ถั่วทุกอย่างเนาะจ้ะ ถ้าเรากินหลายเกินไปก็มีทั้งโทษ กินพอดีพองามก็ให้ประโยชน์เนาะจ้ะ กินหลายเกินก็ให้โทษเนาะจ้ะเนาะ ก็ระมัดระวังในการกินเนาะจ้ะเนาะ กินให้พอดีพองามพอเหมาะสมเนาะจ้ะ แต่แนนซี่ถ้าได้แกะถั่วนี่ก็กินเพลินอีหลีจ้ะ ห่อใหญ่ก็เบิดห่อ มันกินแซ่บแท้เดะจ้ะ มันเพลินแหม ก็มีรสชาติมันมันเค็มเค็มเกลือเนาะจ้ะ ก็คล้ายๆถั่วลิสงเราคั่วใส่เกลือเนาะ ก็จะกินเพลินเคี้ยวมันเนาะจ้ะ โอ้ยแซ่บตั่วล่ะจ้ะ แกะเพลิน แนนซี่ก็มักเดะจ้ะ เอาไปแปรรูปเป็น ไปเป็นไอศกรีมเนาะจ้ะ แนนซี่ก็มักกิน แซ่บจ้ะ แต่เป็นแบบขนม แบบขนมที่ใส่มีถั่ว ตรงนี้ยังบ่ทันได้เคยชิมเนาะจ้ะ จะกินแต่แบบที่แกะอยู่นี่แล้วก็แบบเป็นไอศกรีมเนาะจ้ะ แนนซี่มักไอศกรีมแบบตักโบราณพร้อมจ้ะ แซ่บ อร่อย อร่อย สำหรับคลิปนี้ แนนซี่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะ สำหรับเพื่อนใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากช่องน้อยๆด้วยค่ะ รักนิดๆขอให้รักนานๆนะคะ อย่าลืม คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ จะได้กลับไปหา ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บายบาย ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง บายบายจ้า